อืม
หาย
ถ่ายแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้ว จะรวมนะครับเฟรมวงกบอลูมิเนียมวงกบประตูก็เป็นพวกเป็นรอย นะฮะเป็นรอยแล้วก็เป็นรอยและคราบสีเก็บสีใหม่ไปนะฮะ แล้วก็ตัวตาแมวนี่มันหลวมมันไม่แน่นนะฮะ โอเคข้างในครับ ข้างในหน้าเหมือนกันนะวงกบเฟรม เก็บสีใหม่นะครับ ส่วนพวกผนัง ก็จะเป็นพวกสีด่างนะฮะสีด่างก็ปลั๊กสีด่าง พวกสีด่างเป็นรอยเลอะคราบพวกนี้ เลอะคราบสีด่างนะครับ ส่วนพื้นก็จะเป็นพวกยุบยวบนะครับ เนี่ยยุบยวบ แล้วก็พวกซิลิโคนเก็บไม่เรียบร้อยพวกนี้ครับ
ตามแนวบัวใช่ไหม
ทั้งหมดเลยรอบนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย รอบนี้ด้วยนะฮะ โอเคห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
ห้องน้ำก็จะเป็นพวกบานประตูเก็บสีเลอะคราบสีด่างนะครับ ส่วนข้างในที่จะเป็นกระเบื้องมีกระเบื้องร่อนแผ่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ กระเบื้องร่อนแผ่นหนึ่ง แล้วก็ กระเบื้องแตะบิน 1 2 แผ่นนะครับ2แผ่น ส่วนน้ำเนี่ยจะไหลไม่ค่อยโฟเท่าไหร่นะครับไหลช้านะครับ
อ๋อตัวนี้คือเดี๋ยวขอตัวนี้จะเป็นรูปทรงถ้วยอะค่ะมันจะค่อยๆไหลลงไปแต่ว่า
ใช่เราลองคลีนตัว floor drain ให้หน่อยแล้วกันนะครับ ทำความสะอาด floor drain ให้หน่อย นะ แล้วก็ฝ้าเนี่ยจะเป็น สีด่างนะฮะเป็นคราบน้ำแล้วก็ ไม่เรียบ เกือบทั้งหมดเลยนะฮะลองให้ช่างขัดแต่งทาสีใหม่นะครับ
ได้ค่ะ
นี่ทำความสะอาดนะ
อันนี้ความสะอาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับความสะอาดโอเค ห้องน้ำมีประมาณนี้นะครับ
ได้
ห้องนอน
ใช่ค่ะ
ก็จะพื้นยุบๆนะฮะ แล้วก็รอยต่
ค่ะ
อห่างนะเก็บด้วยซิลิโคนยาก็ได้ครับ ส่วนผนังเนี่ยจะเป็นเลือดข้าวเหมือนกันตัวนี้คิดว่าแก้ตัวรอยร้าวนะแต่เก็บสีให้มันดี
ได้ค่ะพี่
นะครับ ทำความสะอาด ว่าพื้นเน้นที่พื้นจะ
ห่าง
ห่างเยอะแล้วก็มันกระเดิดครับช่วงนี้กระเดิด นะเป็นรอยเดินแล้วสะดุดเท้า พื้นยุบรอบๆยุบๆหมดเลยนะครับ
ตามแนวบัวใช่ไหมคะ
ได้พวกผนังก็จะเป็นคราบแล้วสี คราบและสี
อืม
แล้วเฟรมอลูมิเนียมก็จะเป็นรอยนะ น่าจะให้ช่างตัดแต่ง ทาสีใหม่ โอเค ส่วนฝ้าจะเป็นรอย ยาวนะ รอยยาว2จุด จุดโน้นนะฮะ
คือเหมือนไม่เรียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่เรียบ รอย ส่วนเฟอร์นิเจอร์ตรงเครื่องแป้งเนี่ย ตัวนี้ปิดไปแล้ว มันไม่เสมอกันนะ
อือฮึ
ไม่เสมอกัน นะตู้เสื้อผ้าก็เก็บตัว
ด้านในอะค่ะ
ด้านในให้หน่อยนะครับ เก็บซิลิโคนให้หน่อยเรียบร้อย เนี่ยซิลิโคน โอเคครับ ห้องครัวก็เฟรมอลูมิเนียมเป็นรอยนะครับ เฟรมอลูมิเนียมเป็นรอยแล้วก็เลอะคราบสีที่เก็บนะ นะครับสีที่เก็บที่พ่นเก็บ แล้วก็ ทั้งในทั้งนอกเลยนะฮะ พื้นกระเบื้องกระเดิดนะฮะแล้วเฉดสีมันต่างกันอันนี้ เราดูนะครับ ยาแนวเก็บใหม่รอบหนึ่ง ส่วนผนังก็เหมือนกันนะฮะผนังก็จะเป็นสีด่าง ผนังสีด่างเป็นรอยทั้งสี่ด้านนะสามด้านสี่ด้านนะ แล้วบัวก็ จะเลอะคราบแต่งสีใหม่ ครับผม เคาน์เตอร์ ก็ปรับบาน นะบานไม่เสมอกัน นะเป็นรอย อันนี้บานไม่เสมอกันมันตกติดตกนะ ลงได้นะ
อันนี้เราจะปูให้
ครับผมนี่จะภาพสี นี่เก็บยาซีเนี่ยยานาซิลิโคนใหม่นะฮะ
ทั้งหมดอะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม